เพราะเป็นคนหนุ่ม
บ้านปาริชาติคันทรีผับเชิญร่วมดื่มด่ำความสุขกับดนตรีที่มีตำนานคอนเสิร์ตเพื่อชีวิตจากศิลปินแห่งชาติที่เราชาวสุรินทร์ร่วมภาคภูมิใจสุรชัยจันทิมาธรหงาคาราวาน
โอ้ยอรัก ฉันกลับมา
สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เวลาย่ำค่ำที่ร้านปาริชาติคันทรีผับบัตร หนึ่งพันห้าร้อย บาท สี่ที่นั่งพรั่งพร้อมอาหารและเครื่องดื่ม
ฉันคือประชาชนต้องอดทนได้ทุกอย่าง
ดื่มด่ำกับบรรยากาศเพลงเพื่อชีวิตใกล้ชิดกับศิลปินนามอุโคตหงาคาราวานจองบัตรได้ที่คราศีลอยทอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ สาม เก้า เก้า หรือที่ร้านปาริชาติคันทรีผับวันนี้ด่วนบัตรเหลือจำนวนจำกัด
เย็น ฝนพรำ ร่างครูสู่พฤกษา ร่ม ไม้ป่า